ผู้จัดหมอลำโวยสู้ราคาบ่ไหว ในการจัดหมอลำในกรุงเทพและปริมณฑลเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับแต่ว่าผู้จัดงานหมอลำทางกรุงเทพและปริมณฑล มีกี่คณะช่วงนี้ถ้าเบิ่งเห็นช่วงก็สิมีพระประแดงโปรโมชั่นป๋าช่วยพาม่วนและทีมงานป๋าอำนาจศรีสวัสดิ์ที่เป็นผู้จัดงานหลักๆในช่วงนี้ แต่อยู่ดีๆบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นในคณะผู้จัดงานหมอลำพระประแดงโปรโมชั่น ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
ถ้าสู้บ่ไหวก็ถอยครับไผสิพร้อมก็จัดก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ผมบ่ไหวที่ราคานั้น รักนะ ถึงเวลาก็ต้องปล่อยไป ก็เป็นปัญหาระหว่างผู้จัดงานกับคณะหมอลำที่ตกลงกันบ่ได้ในเรื่องค่าจ้างในเรื่องค่าโตต้องบอกว่าการจัดงานแต่ละเทื่อก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าบริหารจัดการในพื้นที่นอกจากค่าโตคณะหมอลำแล้วแต่การออกมาโพสต์จั่งซี้ของพระประแดงโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมเตอร์หลักในการจัดงานทางกรุงเทพและปริมณฑลถึงขนาดโพสต์ท่าทีถอดใจในการจัดหมอลำในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนอกจากทนความเสี่ยงในเรื่องดินฟ้าอากาศการบริหารจัดการงานในพื้นที่ ถ้าจัดแล้วมีคนเบิ่งหลายก็รอดตัวไปถ้าจัดแล้วบ่มีคนมาเบิ่งก็ขาดทุน แต่การโพสต์ออกมาจั่งซี้ก็คล้ายกับมีการถอดใจเป็นไกลๆแต่ว่าจริงๆแล้วฤดูกาลจัดหมอลำก็ยังบ่อีกหลายเดือนเดือนพฤษภาคมมิถุนายนอกนั้นก็เป็นการปิดฤดูกาลของคณะหมอลำมาเริ่มต้นใหม่กันอีกเทื่อช่วง ออกพรรษา แต่จังใดก็ดีช่วงนี้พระประแดงโปรโมชั่น <coughs> มีการจัดงานออนทัวร์ทางกรุงเทพและปริมณฑลถ้าเบิ่งตารางแล้วช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ประถมบันเทิงศิลป์ยังออนทัวร์อยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑลก็น่าสนใจประเด็นนี้มีปัญหากับวงใดคณะใดที่บ่ลงตัวเรื่องค่าตัวเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไป
ไปต่อบ่ไหวพระประแดงโปรโมชั่นเทคิวงานหมอลำวงใหญ่ยืนหนึ่งในช่วงนี้ก็มีข่าวกันออกมาอย่างเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาหมอลำวงใหญ่ยืนหนึ่ง ที่คนก่อตั้งวงไปขึ้นเวทีวงอื่นบอกว่ามีปัญหากันภายใน ถ้าสิจ้าง คณะหมอลำวงนั้นต้องระบุถึงเจ้าของวงเก่าแต่ล่าสุดมื้อนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 พระประแดงโปรโมชั่นออกมา โพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าถ้าสู้บ่ไหวก็ถอยครับ ไผสิจัดก็เรียนเชิญเลยนะครับผมบ่ไหวที่ราคานั้นรักนะ ถึงเวลาก็ต้องปล่อยไป และตามมาด้วยโพสต์ที่2เทคิวงานของหมอลำยืนหนึ่ง ยกเลิกงานคิวงานทั้งหมดรวมไปถึงเกือบ70คิวงานที่มีต่อไปในภายภาคหน้าเรื่องนี้เฮียหน่อยก็ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าคิวงานทั้งหมด รวมทั้งการตั้งราคา แม่นกนกน้อยอุไรพรเป็นคนตั้งราคากันทั้งหมดบ่เกี่ยวกับเฮียหน่อยแต่อย่างใดอีหยังเกิดขึ้นกับหมอลำวงใหญ่วงยืนหนึ่ง ที่ช่วงหนึ่งก็ดรอปไป จนเฮียหน่อยเข้ามาเป็นผู้บริหารเปลี่ยนเวทีใหม่ฉากแสงสีเสียง ปรับปรุงทีมงานใหม่จน ผิดหูผิดตาและล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นมื้อนี้ ว่าทั้งพระประแดงโปรโมชั่นได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงเฮียหน่อยออกมาเปิดเผยเรื่องสัญญาจ้างอีหยังต่างๆรวมทั้งคิวงานต่อไปภายประมาณ70คิวงานถูกเทกันไปเรียบร้อย ถ้าว่าไปก็เรื่องค่าตัว คณะหมอลำและทีมงานกับผู้จัด บ่สามารถลงเอยกันได้จนถึงช่วงนี้ ก็แตกหักกันจนได้ก็ติดตาม เบิ่งต่อไปว่าอีหยังสิเกิดขึ้นกับ พระประแดงโปรโมชั่นกับหมอลำเสียงอิสาน ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ